คือจริงๆ long take ก็ยากอยู่แล้ว การแสดงก็ยากอยู่แล้ว และการที่ต้อง sync สี่จอเนี่ยให้มันพร้อมกันแล้วก็ play ให้มันเหมือนเป็นภาพแนวนอนเนี่ยมันเลยทำให้มันยากแบบมากๆ
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยแตกต่างมาจากเรื่องอื่น เพราะว่าการที่เราจะต้องทำให้ timing มันเป๊ะๆกัน เรามีการทำงานรูปแบบใหม่ๆครับผมผมไม่เคยเจอมาก่อนนั่นก็คือการใช้เสียงตืด
พี่วิลลี่
มึงก็ลองไปถามเพื่อนเหี้ยของมึง การที่ก่อนที่นักแสดงจะพูดจะมีเสียงตืดออกมา มีเสียงตืดแล้วค่อยหนึ่งสองแล้วค่อยพูดออกมา หรือว่า
บิลลี่เตรียมพุ่งไปที่เสา พุ่ง บิลลี่เตรียมปิดไฟ ปิด
เอถึงหัวมุม ถึง
เอเห็นกล้องวงจรปิด เห็น เอเห็นกล้องวงจรปิดตัวที่สอง เห็น เอเห็นกล้องวงจรปิดตัวที่สาม เห็น เอเห็นกล้องวงจรปิดตัวที่สี่ เห็น เอเตรียมได้ยินเสียงลิฟต์ ได้ยิน
ไอเดียตอนแรกๆเลยนะวันที่พี่ปิงมาคุยตอนแรกคิดว่าเราจะถ่ายสี่กล้องพร้อมกัน ตอนแรกเลยแบบโอ้
โอ้โห คิดไปได้ยังไง
เออคิดจะถ่ายสี่กล้องพร้อมกันตอนนั้นเราก็อ๋อเอออาจจะถ่ายได้มั้งอะไรเงี้ยเงี้ย
พี่โอ๋มึงจะบ้าเหรอ
ใช่แต่เราก็ยังคิดว่าเอ้ยมันทำได้พี่ทำได้แบบยืนยันเลยมันทำได้คิดว่าเอ้ยถ่ายสี่กล้องพร้อมกันอ่ะมันง่ายมากเลยแล้วก็ เหมือนถ่ายวันเดียวอะไรเงี้ยเราจะได้สี่ อี พี เลยโหแบบสบายมากอย่างเราที่เป็นผู้กำกับอะเราไม่สามารถที่จะดูสี่จอพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไอ้วิธีการนี้เหมือนเหมือนต้องพับเก็บไปเลยตั้งแต่แรก
คนดูเหมือนบางกลุ่มเขาคิดว่าเออก็เนี่ยถ่ายสี่กล้องได้
คุณคิดผิดค่ะ ถ่ายสีกล้องไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันชนกันอะไม่งั้นตากล้องมันชนกัน
ต้องนึกภาพว่าเหมือนเราเป็นคนเนาะแล้วเราจะทำสิ่งเดิมซ้ำๆนะฮะเราไม่มีทางทำสิ่งเดิมซ้ำๆในเวลาได้แม้กระทั่งเราพูดประโยคเดียวกันซ้ำๆนะฮะเรายังพูดบนช่วงเวลาที่แตกต่างกันเลยเพราะว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะกำหนดเวลาได้ว่าวินาทีที่ สิบสองจุดสามแปด พูดปังมันเลยทำให้เราต้องคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีที่เราจะได้ภาพของเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์สี่มุมมองบน action ของตัวละครบนการพูดกันของตัวละครคุยกันของตัวละครทุกอย่างมันใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันก็เลยทำให้เราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าคลิป master นี้ขึ้นมาไอ้คลิป master มันก็คือคลิปที่เราทำขึ้นมาด้วยการถ่ายด้วย device อะไรก็ได้เช่นโทรศัพท์มือถือ เราเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายสี่ตัวละครพร้อมๆกันในเหตุการณ์เดียวกันเพื่อที่จะหาเวลาเราจะเอาเวลาจาก timing ของ acting ของ take ที่เราชอบที่สุดคือเวลานักแสดงเล่นนะครับมันจะมี timing ที่แตกต่างกันเวลาเล่นบนอารมณ์ที่แตกต่างกันเช่นสมมุติว่าเขาเล่น acting ใน take นี้แบบเข้มข้นและเครียดมากเขาอาจจะพูดประโยคนี้เร็วมากแต่ในขณะที่เล่น acting ในแบบที่ช้าลงแล้วดราม่าขึ้นเขาจะพูดประโยคเดียวกันช้าลงมันเลยทำให้เราต้องดีไซน์กันตั้งแต่ตอนต้นว่า เราจะเอา acting แบบไหน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการซ้อมจนเกิด acting ที่เราพอใจ ซ้อมจนกว่าจะได้ acting ที่เราชอบ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ acting ที่เราชอบแล้วอะแล้วเราก็จะถ่าย master กัน ถ่าย master ด้วยโทรศัพท์มือถือสี่กล้อง เดินทุกคนก็เดินถ่าย ถ้าเกิดสมมติในคลิป master เราก็จะเห็นเลยว่าเราเห็นกล้องอื่นอยู่ เราจะเห็นตากล้องอีกคนนึงถือโทรศัพท์มือถือถ่ายแบบนี้ไปอะไรเงี้ย แต่ภาพนั้นเราจะไม่ได้ใช้ แต่นักแสดงจะต้องเล่นจริงแบบใกล้เคียงความจริงที่สุด ร้องไห้ อารมณ์ทุกอย่างมันจะต้องมาโกรธกลัวทุกอย่างใกล้เคียงความจริงที่สุด เพราะว่าเราจะเอาเวลาที่ใกล้เคียงจริงเนี้ยมาถ่ายอีกทีนึง แล้วเราไม่ได้เอาภาพมาด้วย เอาภาพมาเป็นแค่ไกด์ และเพื่อที่จะบอก action นี้กับนักแสดงให้นักแสดงก๊อปสิ่งที่ตัวเองเล่นไปอีกทีหนึ่ง โดยที่เรามาถ่ายทีละกล้องเพื่อให้มันไม่เห็นกล้องอื่นซ่อนอยู่ ไอการที่นักแสดงจะมาก๊อปปี้ acting ตัวเองเนี่ยก็ยากอีก เพราะว่าคนเราจะทำสิ่งที่เหมือนกันได้ยังไง แล้วมันก็มีไอเดียหนึ่งผุดขึ้นมาในทีมกันว่า มันต้องมีการบอกคิวทีละลำดับ เราจะต้องมีการให้สัญญาณนักแสดงพูดในเวลา ใช้เสียงที่รบกวน acting นักแสดงน้อยที่สุด คือเป็นคิวดังปิ๊บ
ไม่เคยทำอะไรได้บ้าง
ตอนแรกวิวเอาตรงนะวิวยอมรับเลยว่าวิไม่เชื่อว่าวิธีนี้มันจะทำได้ มันผิด nature ของการแสดงอะเราถูกสอนมาว่ารู้สึกแล้วค่อยทำรู้สึกแล้วทำ take time ตรงไหนมันไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันอยู่ที่ข้างในของเราอะแต่ครั้งนี้มันไม่ได้อยู่ที่ข้างในของเราแล้ว มันอยู่ที่ timing คนอื่นอะต้องมาติดแบบติดแล้วพูดติดแล้วพูดติดแล้วทำอย่างเงี้ยเราจะบังคับตัวเองให้แบบรู้สึกทันตรงนั้นได้ไง ถ้าเรายังไม่รู้สึกเราต้องต้องพูดออกมาแล้วหรอเราจะต้องไปถึงตรงนี้แล้วหรออะไรเงี้ย
แล้วมันก็จะมีการกำหนดว่าปิ๊บเนี้ยสำหรับนักแสดงคนนี้ปิ๊บแล้วสองวินาทีเริ่มพูด หรือปิ๊บแล้วพูดเลย นักแสดงแต่ละคนก็จะมีธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน
อย่างของแพรวเงี้ยจะติดปุ๊บแล้วพูดเลย ติดปุ๊บแล้วทำเลย แต่วีอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของวีมั้งแล้ววีเลยเป็น feel แบบว่า งั้นติดแล้ววีขอเวลาแบบสร้างอารมณ์อย่างรวดเร็วให้ไปถึงตรงนั้น ให้แล้วก็เดี๋ยวเราทำวีก็เลยจะมีความเวลาขอเวลาสักสองวิแล้วค่อยทำสุดท้ายเขาเนี่ยก็เป็นทางทีมบอกว่ามันเป็นวิธีเดียวที่น่าจะทำได้ ซึ่งเราก็ไม่มีวิธีที่ดีไปกว่านั้น เราก็เถียงไม่ได้เราก็ต้องมามาลองทำกัน
นิวเตรียมวางกระเป๋า วาง
วิว เช็คพี่เขาดิ
นิวเตรียมพังจมูกบิลลี่ อ่ะ
มึงพี่เขายังไม่ตาย มึงเรียกรถพยาบาลดิ
ฝ้ายเตรียมเปิดประตู เปิด
ตกใจหมดเลย
ฝ้าย
มึงมาทำอะไรวะ
แล้วจริงๆก็คือมาเรียนรู้เอาที่กองจริงๆนะไอ้ที่แบบว่าเออตึ๊ดแล้วอันนี้นะคือจริงๆคือตอนที่นั่งฟังอยู่นั้นไม่เข้าใจอะไรเลยแบบแอบแบบแอบแบบงงด้วยว่าวิอะไรวะเรากำลังจะทำอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย
มันเหมือน run show จริงๆนะมันเหมือน run show ละครเวทีหรือ run show อีเวนต์อะไรอยู่จริงๆว่า สมมุติกล้องกำลังถ่ายข้างล่างอยู่แล้วเดี๋ยวกล้องมันจะต้องถ่ายขึ้นมาแล้วเห็นตัวละครจากชั้นสองลงมามันแปลว่าจริงๆคนชั้นสองก็ต้องรอว่าเดี๋ยวถึงคิวเราจะต้องปล่อยคนนี้ลงมาอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนทุกคนมันจะต้อง sync กันหมดสมมุติเราตามตัวละคร A อยู่แล้วเรากำลังจะเห็นว่าตัวละคร A อ่ะมันมีตัวละครมิวมาเจออย่างเงี้ยฮะมันก็จะทำให้เวลาเราถ่ายมุมมอง A อยู่เนี่ยเราไม่ได้รู้ว่าจังหวะมิวมันลงมายังไงเนาะแต่เดี๋ยวพอเราตามมุมมองมิวเราก็จะต้องเห็นว่ามิวเขาลงมาในจังหวะนี้แล้วเขามาเห็น A พอดีอะไรเงี้ยคือในสองจังหวะมันจะต้อง sync กันหมดแล้วมันจะต้อง continue กันหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมันเลยทำให้เวลาทำงานเองอ่ะเหมือนทุกคนเองจะต้องเกาะอยู่บนเวลาเดียวกันบนไทม์ไลน์เดียวกันแล้วไม่หลุด ลองเอาคลิปที่
ต้องมีคิวแบบว่า
ถ่ายมาแล้วแล้วแบบอันไหนต้องลองชนก็ให้ดูเลยก็จะมีน้องเอกภูมิสองคนช่วยกันลองทำจอหนึ่งเอาไว้ทำแบบลองชนคลิปอีกอันหนึ่งก็จะแบบ
ยกขวดลงแล้วค่อยแล้วค่อยฝ้าย ยกขวดลงลง
ใช้ทำคลิป master เนี่ยที่เราแก้ไปเรื่อยๆ
ภาพสุดท้ายที่แกเห็นคืออะไรอ่ะ
ก็บอกว่าจำไม่ได้ไง ทำไมอะแกจำอะไรได้หรอ พอเขาลองไป
นะ
sync กันปุ๊บอะมันดูมีความเป็นไปได้อยู่ มันเลย need การสอบเยอะ แล้วก็ต้องแม่นบทมากๆ
เอแข่งดีมาก ป้ายเพลงลุก
มิว
วันนี้เป็นประชุมฉุกเฉินนะครับก็คือเรารวมทีมมาเพื่อที่จะมาดูสิ่งที่ถ่ายกันไปแล้วในครึ่งแรกคือดูดูทีละจอยังไงมันมันมันไม่รู้เรื่อง continue อยู่นะแต่พอดูสี่จอต่อกันปุ๊บอะมันก็จะมีสิ่งที่เฮ้ยมันเห็นแบบเด่นชัดมากๆสมมุตินักแสดงอยู่ใกล้กล้องมากๆแล้วมีอะไรบางอย่างที่มันเล่นไม่สัมพันธ์กันแตะมือหรือทำอะไรบางอย่างไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยสมมุติถ้าปากพูดแล้วมันไม่ sync กันมันขยับก็จะรู้สึกเยอะมากทีมตัดต่อเขาบอกว่าเฮ้ยมันมันดีแล้วแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะที่ต้อง sync ไปกว่านั้นคือ action
แต่มันก็จะมีอย่างเช่นเข่าลงไม่เหมือนกัน
ครับ
แบบอันนี้ลูบหน้าก่อนแล้วค่อยพูดอีกอันนึงมันพูดก่อนแล้วค่อยลูบหน้า
คือมันก็จะมี action บางอย่างที่ตัวละครทำไปแล้วมันไปโผล่ในอีกกล้องหนึ่งเช่นสมมุติว่าเรายื่นแก้วน้ำแล้วมันไปโผล่ในอีกกล้องหนึ่งมันก็เลยเกิดว่านอกเหนือไปจากนักแสดงจะต้องพูดตรงแล้วเนี่ย action มันต้องทำพร้อมกันด้วย
เอ๊ะ แกจำอะไรได้ใช่ไหมอะ มันเกิดอะไรขึ้นอะ
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของทั้งคนทำและหวังว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ของทั้งคนดูถ้าใครชอบแล้วรู้สึกว่ามันประสบการณ์ใหม่นี้อยากลองแบ่งกับเพื่อนให้ลองโหลดมาดูมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาดดีถ้าเรายืนดูซีรีส์เหล่านี้ด้วยกันบนโทรศัพท์มือถือของเราคนละเครื่องอะไรเงี้ยฮะ